คุณรู้ไหมครับว่าประเทศไหนมีความสุขมากที่สุดในโลกนะครับ เป็นการสำรวจนะครับจาก The World Happiness Report นะครับเขาทำการสำรวจดัชนีความสุขมวลรวมของประเทศต่างๆทั่วโลกประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ ประเทศที่คนมีความสุขที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งคือ ฟินแลนด์ครับ ฟินแลนด์นั้นมีคะแนนรวมถึง เจ็ดจุดแปดแปดเก้า คะแนน ถือได้ว่าเป็นชาติที่มีความสุขที่สุดในโลก สี่ ปีซ้อนแล้วนะครับปัจจัยสำคัญมาจากรัฐบาลจัดการบริการสาธารณะให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียม อัตราความเหลื่อมล้ำ แล้วก็อาชญากรรมต่ำ ทำให้ประชาชนนั้นมีความเชื่อใจในหน่วยงานราชการมากครับ อันดับที่สอง ไอซ์แลนด์ครับ อันดับที่สาม เดนมาร์ก อันดับที่สี่ สวิตเซอร์แลนด์ อันดับที่ห้า เนเธอร์แลนด์ ส่วนประเทศไทยครับ ลองเดากันดูครับ ดัชนีความสุขอยู่ในอันดับที่ สี่สิบแปด หล่นลงจากอันดับที่ สี่สิบสี่ เมื่อเทียบกับคะแนนช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ครับ